Feel Good ความรู้สึกดีๆ ที่มีได้ทุกวัน ตอนนี้หลายๆ คนก็คงจะเริ่มฉีดวัคซีนกันเป็นเข็มที่ 3 แล้ว ซึ่งก็มีหลายคนทีเดียวที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนประเภท mRna วัคซีนชนิดนี้ก็ถือเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ และสามารถที่จะช่วยป้องกันโรคโควิดและเชื้อโอไมครอนได้ รวมถึงยังสามารถลดอาการรุนแรงและลดอัตราการตาย อย่างไรก็ตามวัคซีนประเภทนี้ก็ยังมีผลข้างเคียงอยู่ นั่นก็คือสามารถที่จะทำให้เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบและกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ ถึงแม้จะไม่พบเยอะ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็จำเป็นที่จะต้องสังเกตอาการตัวเองให้ดี หากเรามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฉีดวัคซีน ก็จะได้ระวังเอาไว้ว่าอาจเป็นเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ ดังนั้นเรามาดูว่า 5 อาการที่สามารถบ่งบอกว่าเรากำลังเกิดภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบมีอะไรบ้าง 1. มีไข้ต่ำ เกิดจากอาการอักเสบบริเวณเยื่อหุ้มหัวใจ ซึ่งจะส่งผลทำให้อุณหภูมิร่างกายของเราสูงขึ้น โดยเราอาจจะมีไข้ต่ำๆ อยู่ที่ประมาณ 37.5 ถึง 38 องศา อย่างไรก็ตาม การมีไข้ต่ำอาจจะไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกอย่างเดียว เราจำเป็นจะต้องดูอาการอื่นๆร่วมด้วย ตัวอย่างเช่น แน่นหน้าอก หอบเหนื่อย หน้ามืด หรือมีอาการวูบบ่อยๆ 2. มีอาการหน้ามืด เนื่องจากหัวใจที่มีหน้าที่ในการส่งเลือดไปเลี้ยงสมอง เมื่อหัวใจทำงานผิดปกติ ก็จะทำให้การส่งเลือดผิดปกติไปด้วย ส่งผลทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองของเราได้น้อยลง และทำให้เรามีอาการหน้ามืด และวูบ คล้ายจะหมดสติ ซึ่งหากใครที่แข็งแรงไม่เคยมีอาการนี้มาก่อน แต่หลังจากฉีดวัคซีนแล้วเกิดอาการนี้ขึ้นมา ก็อาจจะต้องลองปรึกษาแพทย์ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไป 3. หอบเหนื่อย นอกจากจะทำหน้าที่ในการส่งเลือดไปเลี้ยงสมองแล้ว หัวใจก็ยังทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อเกิดอาการอักเสบที่บริเวณเยื่อหุ้มหัวใจ ก็จะทำให้การสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆผิดปกติไปด้วย แล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายขาดออกซิเจน และขาดเลือดได้ ทำให้เรามีอาการหอบเหนื่อยนั่นเอง 4. เจ็บหน้าอก อาการเจ็บหน้าอกจากเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ จะมีอาการเจ็บแปลบบริเวณกลางอก โดยเฉพาะเวลาที่เราหายใจเข้าลึกๆ เวลานอนราบ หรือเวลาที่เราเอนตัวมาด้านหน้า ก็จะมีอาการเจ็บหน้าอกขึ้นมาได้ และ 5. หัวใจเต้นเร็วผิดปกติจนสั่น เมื่อเยื่อหุ้มหัวใจของเราอักเสบ ก็จะส่งผลให้การบีบตัวและคลายตัวของหัวใจทำงานได้ไม่เต็มที่ ทำให้หัวใจเต้นเร็วมากขึ้น ซึ่งโดยปกติหัวใจของเราจะเต้นระหว่าง 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาที แต่หากหัวใจของเราเต้นเร็วมากเกิน 150 ครั้งต่อนาที อย่างนี้ถือว่าอันตรายแล้ว แนะนำว่าให้รีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจอย่างละเอียดต่อไปค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ